คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยออโรราของขวัญแห่งความสุขที่มีคุณค่า ขนมปังกรอบตราโฮมี่โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้
ขับรถมาแล้วอยู่ๆอะค่ะกิ่งเห็นองค์พระใหญ่มากองค์หนึ่งแล้วก็มีเสียงแว่วเข้ามาบอกว่าอยากได้พระที่ ริมโขง ถ้าเกิดว่ากิ่งอะมีเงินซื้อรถเบนซ์ภายใน3 เดือนเงินสดนะกิ่งจะเชื่อว่าฝันเนี้ยคือฝันจริงๆคือพญานาคจริง
กลายเป็นจุดเริ่มต้นในแม่น้ำโขงของทุกคน
นอกจากครั้งนี้คุณมดดำจะได้กลับมาที่วัดอาหงหลังจากไม่ได้กลับมาเป็นเวลากว่า10 ปีแล้วก็ยังมีคุณน็อตที่ได้กลับมายังวัดป่าเมืองเหืองหลังจากที่ไม่ได้กลับมานานนับ10 ปีเช่นกัน
คุณน็อต
ครับ
ตั้งแต่จริงๆแล้วคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ได้มา
คนแรก
ที่เนี่ยคนแรก
คนแรกเลย
ตั้งแต่ยังไม่มีพระองค์นี้ด้วยซ้ำไป
ยังไม่มีอุโบสถเลยยังไม่มีอะไรเลย
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติจังหวัดบึงกาฬคุณเชื่อตรงนี้
เชื่อตรงนี้
เพราะอะไรจุดเปลี่ยน
ก็คือมาเจอกับกิ่งนี่แหละแล้วก็เราก็เอ๊ะเราก็ไม่รู้จักกิ่งมาก่อนเลยนะ
ซึ่งบ้านกิ่งเมื่อก่อนอยู่ข้างวัดเนี่ย
อยู่ใกล้ๆอยู่หน้าวัดนี่เนอะเมื่อก่อนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อยู่หน้าวัด
อากิ่งเข้ามาเลย
สวัสดีครับกิ่งครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี่ปีที่แล้วที่คุณน็อตมา
โอ้เกือบเนี่ยไม่ถึงแต่เกือบ10ละ
10 เนอะเกือบ 10ปีนะ
ค่ะประมาณ 8-9 ปี
อ๋อแสดงว่าของมดดำเป็นวัดอาหงที่เป็นจุดเริ่มต้นของ
อืม
ค่ะ
บึงกาฬ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปปู่อือลือเนี่ยของน็อตก็เป็นตรงนี้
ใช่
ไม่เคยรู้จักกิ่งมาก่อนมีพี่คนหนึ่งก็แนะนำว่า
บอกบุญ
เนี่ยตรงนี้อยากจะได้บอกบุญมาว่าอยากจะได้พระประธาน
พระประธาน
เราก็โอเคเอาเลยไม่รู้ด้วยบึงกาฬอยู่ที่ไหนไม่รู้จัก
ใช่
แล้วอยู่ดีก็บอกต้องบินมาแล้วพระเสร็จแล้วนะต้องมาส่ง
ใช่ มาถวายนะใช่
ก็มาถวายก็บินมา
ก็คือเป็นพระองค์นี้
ก็งงๆ
ไม่ใช่ค่ะอยู่ในโบสถ์
อยู่
อ๋ออยู่ใน
เลยเป็น
ในโบสถ์
โบสถ์
พระประธานเลย
แต่พระองค์เนี้ยเราสร้างคือพระพุทธนาคนิมิต
ค่ะหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือพระณหน้าทอง
ทำไมถึงกิ่งถึงอยากสร้าง
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งอะกิ่งไปที่เชียงใหม่เชียงรายแล้วทีเนี้ยขับรถมาแล้วอยู่ๆอะค่ะกิ่งเห็นองค์พระใหญ่มากองค์หนึ่งแล้วก็มีเสียงแว่วเข้ามาบอกว่าอยากได้พระที่ ริมโขงกิ่งก็เฉยๆไปแล้วพอกลางคืนฝันอีกบอกว่าอยากได้พระริมโขงพญานาคจะขึ้นมากราบไหว้กิ่งก็บอกว่าโบสถ์ก็มีทำไมไม่ขึ้นไปกราบด้วยเราแบบไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยบอกว่า
ครับ
พญานาคเข้าโบสถ์ไม่ได้ให้สร้างริมโขงพญานาคจะได้มากราบไหว้มาขอพร กิ่งก็เป็นคนชอบท้าทายกิ่งก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีตังค์สร้างขนาดนั้นหรอกคือพระองค์ใหญ่ใครจะมีตังค์สร้างเอาแบบนี้ถ้าเกิดว่ากิ่งอ่ะมีเงินซื้อรถเบนซ์ภายใน3
ครับ
เดือนเงินสดนะกิ่งจะเชื่อว่าฝันเนี้ยคือฝันจริงๆคือพญานาคจริงแล้วกิ่งอ่ะก็จะสร้างให้ เชื่อไหมว่าไม่ถึงเดือนนะคะ อาทิตย์ประมาณอาทิตย์กว่าๆอยู่ๆก็แบบมีเงินเข้ามาแบบซื้อรถเบนซ์เงินสดได้จริงๆภายในแบบไม่ถึงเดือนอะ
จากการทำการค้าเราเนอะ
การทำงาน
คุณก็เลยเชื่อว่าครั้งหนึ่งเนี่ยกิ่งเคยพาพวกเราไปเกาะ
เกาะกลางน้ำ
เราไปกันสักครั้ง
ไปอีกอยากไป
วัดป่าเมืองเหืองแห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นนาคานครหรือเมืองพญานาค มีพระพุทธรูปหน้าทองโบสถ์ลงรักปิดทองสวยงามโดดเด่นเนื่องจากมีชายแดนติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวห่างกันเพียงแม่น้ำโขงกัน ว่ากันว่าแม่น้ำโขงนี้เป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคราช โดยในจังหวัดบึงกาฬมีสถานที่สำคัญเกี่ยวกับพญานาคหลายแห่ง และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคอีกด้วย
ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำโขงนะคุณแจ็คพาคุณมาจริงๆแล้ววันนี้
โอ้ดีใจมากๆเลยครับ
กลางแม่น้ำโขง
ตรงนี้เป็นเกาะเป็นเกาะที่กลางแม่น้ำโขงเลย
เหมือนเปิดแอร์ไหม
เย็น
เปิดแอร์จริงครับพี่มดพี่น็อต
แรง
ตรงนี้คืออะไรพี่
ตรงนี้จริงๆข้างบนข้างใต้เป็นถ้ำค่ะเขาเรียกเกาะกลางน้ำเกาะก้อนธาตุ
เขาบอกว่าเกี่ยวโยงกันถึงถ้ำ
ไปถึงถ้ำนาคาเลยไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็มีความผูกพันกับคุณเก่งตั้งแต่เด็กๆเลยกับตรงนี้เลย
ทุกวันพระก็จะมีแบบลูกไฟอ่ะลอยลอยขึ้นตลอดจนเมื่อก่อนเขาก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรเขาก็คิดว่าแบบเป็นผีหลอกกันอะไรกันจนกิ่งได้แก้วเสด็จนั่นแหละถึงแบบอ๋อเป็นแก้วเสด็จ
อ๋อเราจากตรงนี้ไปตกที่บ้านเลย
ใช่เราไม่ใช่แค่กิ่งเห็นหลายคนก็เห็นกันว่าคืออะไรผีหลอกหรือเปล่ามีลูกไฟลอยอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นอ่ะลอยเข้าไปในบ้าน อันนี้เป็นองค์ใหม่นะคะสร้างขึ้นมาแต่ว่า ปกติแล้วเราจะมีศาลเก่าๆที่ตั้งอยู่ตรงนี้
ที่เห็นนั่นคือโครงอันนั้นคือเมื่อก่อนสมัยก่อนมีแค่นั้นเลย
จะมีแค่นั้นใช่ค่ะแล้วก็จะมีองค์พญานาคที่เป็นแบบหินเก่าๆ
อยู่ข้างในนี้
อยู่ข้างในนี้ ใช่ค่ะ
ณจุดตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของพี่กิ่งยังไงบ้าง
แต่กิ่งจะบอกว่าถ้ากิ่งขอแล้วได้ผลกิ่งจะสร้างโบสถ์กิ่งจะสร้างพระ อะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อไหมว่ากิ่งได้ตลอดอะจากติดลบเลยด้วยซ้ำ
จะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
บ้านที่อยู่ก็เหมือนศาลเนี้ย จนวันนี้มีทุกอย่างก็เพราะว่าพยายามเชื่อว่า
ท่านให้
นี่แหละ ธุรกิจที่ทำให้กิ่งลืมตาอ้าปากได้จริงๆ
ค่ะ
ตัวมดดำเองก็ใช้ของเขามาแล้วยังไม่กล้าเปลี่ยนนะฮะ ใช้มานานมาก วันแรกที่มา
4-5 ปีได้แล้ว
นางก็ท้าบอกว่าไงนะพี่จะเชื่อหนูไหมล่ะ พี่ก็ลองใช้ของหนูก่อนแล้วกัน ถ้ามันไม่ดีอ่ะ
ค่อยว่ากันทิ้งไปไม่ดีก็ทิ้งไป
ค่อยมาด่า
อย่างอีพอยต์เนี่ยฉันไม่เคยขอพอยต์เคยขอไปอันหนึ่ง
คือตอนนั้นอ่ะพ่อจะไปขอพี่แจ็คพี่แจ็คได้ออกรายการพอดีแล้วพี่มดก็บอกว่าวันนี้คุณกิ่งมา ไปได้ใบนี้มา
ตอนนี้
แต่ดีเจมาตูมเลยใช่
คุณดูนี่เอาง่ายๆคุณดูดีๆตอนนั้นตอนที่พอยเอาไปครั้งแรกอ่ะต้องยอมรับอย่างว่าไม่มีงาน
ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นกันครับตอนนี้ละคร3เรื่องแล้วก็รอเปิดอีก2เรื่องใช่ครับ
ปังมากเป็นประชาชน3ประชาชน4
พี่กิ่งอย่างสมมุติว่าถ้าคนยังไม่ลองไม่เคยใช้กระเป๋าตังค์ของพี่กิ่งเนี่ยความพิเศษ
ความกิ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ากระเป๋ามันคือบ้านของเงินมันก็เหมือนบ้านของเราอะถ้าบ้านดีบ้านน่าอยู่เราก็อยากอยู่เหมือนกันเลยถ้ากระเป๋าดีเงินก็อยากอยู่เงินก็อยากเข้ามาเหมือนกันอย่างเช่นเนี่ยอย่างกระเป๋าของกิ่งเนี่ยจะหนึ่งเลยคือมีกลิ่นหอมอันนี้ไม่มีที่ไหนในโลกใช่มีกลิ่นหอมมากแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ดวงตาที่เป็นเครื่องรางดึงดูดทรัพย์ซึ่งอันนี้เมื่อก่อนกิ่งก็ไม่เคยรู้แต่ว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพญานาคมาเข้าฝันบอกว่าต้องมีสัญลักษณ์เนี้ยบนดวงตา แล้วจะเรียกทรัพย์มันจะเรียกทรัพย์ของเมืองมนุษย์นะค่ะก็คือมีสัญลักษณ์นี้แล้วก็มีกลิ่นหอม
ซึ่งมันไปตรงกับไอ้แบงค์ดอลลาร์
ใช่แบงค์ดอลลาร์
ที่จะมีสัญลักษณ์นี้ ที่เอกลักษณ์ที่เวลาใช้เนี่ยเวลาเราใช้ที่ไหนเวลาหยิบไปกินข้าวเพื่อนทำไมกระเป๋าหอมจัง
ใช่
เป็นสิ่งแรกเลยกระเป๋าหอมเลยกลิ่นโชยมาเลยนะ
อันนี้เพิ่งเห็น คือตัวเองไม่เคยทำพระทำเจ้า ก็เลยแค่บอกว่าวันนี้อยากถวายพระอุปคุตนะ แล้วก็อยากจะแค่แบบว่ามีที่ระลึก ไว้แจกคนอันนี้จากใจก็ให้นางทำเหรียญพระอุปคุตเพิ่งเห็นเนี่ย
สวยมาก อย่างดีเลยอะ
ซึ่งพวกเราก็ยังไม่มีกันเลยถูกต้องไหม
ใช่
เลย
พระอุปคุตพุทธคุณโดดเด่นสวดขอโชคลาภป้องกันภัยอันตรายเรียกทรัพย์ไม่ขาดมือ ซึ่งเหรียญพระอุปคุตองค์นี้ได้ผ่านพิธีสมโภชและพุทธาภิเษกและบวงสรวงณวัดอาหงศิลาวาส คุณมดดำนำมาฝากแฟนๆรายการคชาภาพาไปมูอีกด้วย เนื่องจากเหรียญนี้คุณมดดำตั้งใจนำมาเข้าร่วมพิธีสำคัญในวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ฉันบอกว่าถ้าสมมติจะทำอันนี้คือเราไม่ได้ทำขายแต่เราสรุปกับกิ่งเกิดมาจะไม่มีวันทำพระขายโดยเด็ดขาด
ครับ
แต่อันเนี้ย ขอแจก
อันนี้ก็คือแม่จะให้คุณผู้ชมเลย
คุณผู้ชมเลย
กิ่งก็เป็นคนทำมา
ยังไม่พอนะแม่ที่แม่ยังให้พระกับพี่กิ่งให้พระแล้วเนี่ยมีกำไรหยกขาวซึ่งกำไรหยกขาวในความพิเศษคือหายากมากเนี่ยพม่าปกติจะเห็นหยกเขียวถูกป่ะ
ถูก
อันนี้พี่กิ่งเนี่ยให้เลยนะแล้วก็เหลือน้อยมากๆอันนี้บอกกันเลยว่าเขาแถมไปด้วย
วันที่คุณจะเปลี่ยนกระเป๋าจริงๆขอให้ตรงกับวัน เพ็ญ
ใช่15ค่ำวันพระจันทร์เต็มดวงอะเพราะจริงๆดาวจันทร์คือเลข2เลข2เขาแทนค่าด้วยเงินสดหมายถึงว่าดาวจันทร์เวลาเราขอเงินเราขอเงินพระจันทร์ค่ะเพราะว่าดาวจันทร์คือดาวแห่งการเงินค่ะ
ซึ่งเคล็ดลับที่พี่กิ่งบอกมาตุ้มมาเขาบอกว่าวันแรกเอาเงินให้ใส่ที่เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ใช้ออกให้น้อยที่สุดด้วย
เอาไว้นอนใต้หมอนได้
เอาไว้นอนใต้หมอนได้เลย
เพราะอะไรรู้ไหมจริงๆกระเป๋ามันต้องเชื่อมต่อกับเจ้าของอันนี้จริงๆเพื่อให้เขารู้จักเจ้าของ
วันแรกเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เอาอย่างนี้ตัวมดดำเองอ่ะขอเอา พระอุปคุตคุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่นี่คือพลังความศรัทธาและส่วนหนึ่งทั้งหมดเราก็จะสร้างพระจะสร้างศาลา
ค่ะ ค่ะ
ศาลาให้กับ
สร้างวิหารค่ะบังแดดบังฝนให้กับทั้งพระแล้วก็คนที่มาขอพร เนาะ
400 ออเดอร์แรก
ค่ะ
นะฮะขอให้แบบว่าเราขอให้พระอุปคุตกระเป๋า1ใบ
ครับ
แล้วก็
กำไรหยกขาว
กำไรหยกได้ 200นะกำไรหยกได้แค่ 200มันหมดแล้วไม่มีแล้ว
กำไรหยกขาวได้ 200
เราไม่มีแล้วเหรอเธอ
ไม่มีแล้วมาจากพม่า6
หายากมากครับ
ปีแม่หมดแล้ว
ทั้งหมดราคา
กระเป๋าหนังแท้ค่ะใบละ 2,699
ครับ
ค่ะแล้วก็ให้หยก ก็ 2,000 กว่าบาทแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะแล้วก็ให้องค์อุปคุตด้วย
ครับ
ค่ะจะได้เสริมดวง
อันนี้แบบไหนบ้างเนี่ยแบบไหนบ้าง
มันจะมี
ของพระ
ทุกแบบเลย
ทุกแบบนี่คือหนังแท้หมดเลยที่เราเห็นตรงนี้นะ
หนังแท้หมดเลยตรงนี้ค่ะ
หมายถึงซื้อแบบใดก็ได้เลย
แบบใดก็ได้เลยได้หมด
ใช่ค่ะ
ทั้งสั้นทั้ง
อย่างนี้
ใช่
ยาว
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครกระเป๋าแล้วไปรอเปลี่ยนแล้วกัน
ครับ
เราขอมอบพระอุปคุตเนี่ยให้กับคุณไว้บูชาจริงนะฮะอันนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำไว้เป็นที่ระลึกขอให้มาดามขอเก็บไว้ทีมงานทั้งหมด100
ค่ะ
องค์
ครับ
ค่ะ
แล้วก็คนที่มาวันนี้ประมาณสัก100 องค์
ค่ะ
จะเหลืออยู่400 องค์จริงๆเพราะเราทำบุญให้ที่
ครับ
ค่ะ
วัดไปด้วย
ค่ะ
ไปถ้าสมมติคุณไม่ได้ตรงนี้ก็ไปทำบุญที่วัด @kk
462
462 @kk462 นะฮะกระเป๋า1ใบสร้อยหยก1แล้ว
ครับ
ค่ะ
มาดามขออนุญาตเอาพระอุปคุตเนี่ยไปให้คุณเชื่ออย่างฮะ
ครับ
พระอุปคุตเนี่ยบูชาแล้วแบบไม่อดไม่อยาก
ค่ะ
ครับพี่
มีกินมีใช้
มีกินมีใช้
ค่ะ
จริงๆ @kk462
4 2 นะครับ
462
หรือโทรเบอร์ 0945599844 ฮะ
ค่ะ
0945605424 วันนี้คุณสั่งเข้ามา
462ครับ
@kk462 เนาะ
อย่าลืมนะครับผมถ้าสนใจนะครับ add ไปที่ KK462 นะครับผม add นำหน้าก่อนนะครับหรือโทรไปที่ 0945599844 นะครับหรือโทรไป 0945605424 นะครับผมคุณจะได้กระเป๋า1ใบแล้วก็พระอุปคุตนะครับแล้วก็กำไรหยกขาวนะครับผม
ครับ กำไรหยกขาวราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเต็มเรารวมทั้งหมดให้เลยก็คือ 2,690 ถูกต้องแล้วครับผม
699
ครับผมได้3สิ่งนี้ไปเลยครับ
ค่ะ
ที่จริงแล้วครั้งที่แล้วที่เราขายของได้
ครับ
คุณไปสร้างโบสถ์เสร็จหมดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
ค่ะ
สวยมากครับ
และเนี่ยฮะส่วนใหญ่ที่กิ่งมาออกทั้งรายการแฉรายการคชาภา
ค่ะ ค่ะ
แล้วบอกจะเอาเงินมาสร้างโบสถ์
ใช่ค่ะ
จากเมื่อก่อนไม่เคยมีกิน
ใช่ค่ะ
วันนั้นฉันบอกนางบอกว่าเนี่ย ถ้าสมมุติแบบว่าออกรายการอ่ะแล้วมีคนซื้อกระเป๋าเยอะๆเธออ่ะจะต้องเอามาสร้างพญานาคนะ
ค่ะ
แล้วบอกพี่หนูทำจริงๆ
ค่ะ ทำค่ะ
แล้วนี่คือพญานาค2 องค์ที่เธอสร้าง
ค่ะคือด้วยความที่เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นโบสถ์เก่าแล้วมันผุพังไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะแล้วที่ฝันก็คือบอกว่าให้มาทำให้หน่อยจะได้พระจะได้มีที่สังฆกรรมแล้วไหนๆเราทำแล้วอ่ะพี่มดเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดเพื่อให้คนได้มาเห็นแล้วแบบได้มากราบไหว้ชื่นชมอะค่ะ
ตอนแรกเราจะทำเกี่ยวกับว่าตามรอยบั้งไฟพญานาค
ครับ
แล้วก็แปลกไหมกลายเป็นจุดเริ่มต้นในแม่น้ำโขงของทุกคน
เออ
จุดเริ่มต้นของแกก็อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
ของฉันจุดเริ่มต้นมาวัดของอีพอยด้วยวัดอีพอยก็วัดอาหงแล้วก็ฉันก็ไม่เคยได้กลับไปวัดอาหงอ่ะ เป็น10 ปี เป็นอย่างน้อย 6-7 ปีอ่ะแล้วเขาก็เชื่อตัวเองนะ พญานาคมีจริงหรือเปล่าอ่ะไม่รู้
ครับ
แต่ที่สุดแล้วเราไม่รู้หรอกครับพญานาคมีจริงหรือเปล่าแต่เรามีความสุขที่จะทำเทปนี้ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าจุดเริ่มต้นของการมูพญานาคของน็อตเริ่มจากตรงนี้เพราะฉะนั้นครับวันนี้คุณลองดูว่าเฮ้ยเรามูอ่ะ เราชอบไปมูใหม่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 ที่ใหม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 ่ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดที่ไหนกระแสเราไปหมดเลย
ครับ
เฮ้ย ทำให้คิดว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามีอ่ะนอกจากพ่อแม่แล้วสิ่ง ที่เราจะมูเพิ่มอ่ะจุดเริ่มต้นอยู่ที่ไหนแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณคุณกิ่งมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
นะครับ พวกเรายังอยู่กันอย่างนี้ครับกลับมาพบกับคชาภาพาไปมูได้ใหม่
สัปดาห์หน้านะครับเราจะไปมูกันที่ไหนนะครับ
เริ่มจากมาเข้าฝันในพื้นที่ให้ไปตั้งศาลเด้อ
ที่นี่เป็นศาลเก่าไม่มีอะไรเลยปู่เดี๋ยวหนูจะขออัญเชิญปู่อือลืมไว้ที่นี่หนึ่งองค์นะ
เป๊ะเลยอ่ะ
เหมือนในฝันเลย
รายการคชาภาพาไปมูวันนี้ 5 โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32
วันนี้เป็นการย้ายรอบที่3
กลับมาพบกับรายการคชาภาพาไปมูนะครับทุกวันเสาร์นะครับผมเวลา 5 โมงเย็นนะครับผมทางไทยรัฐทีวีกดหมายเลข 32 นะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยออโรราของขวัญแห่งความสุขที่มีคุณค่า ขนมปังกรอบตราโฮมี่โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้